กับยุพาพกางาม จะผ่อนตามสารพัดไม่ขัดเลย พออ่านจบแล้วพระอภัยมณียินดียิ่งนัก เอาสารชุบน้ำซะเจ้าสามพราหมณ์ เห็นเข้าใจผิดก็ทูลถาม พระอภัยมณีก็จึงตรัสข้อความว่า เรื่องนี้เป็นเรื่องรักไม่ใช่เรื่องศึก เราไม่ต้องการปรึกษาหารือใคร และพวกพี่ๆก็พากันไปซะ เราจะอยู่พูดเล่นกัน ตามประสากับลูกๆของเรา เจ้าสามพราหมณ์เห็นอาการพระอภัยมณีนั้น ก็มีตาเชื่อมน่าสงสาร ก็จึงรู้ว่า ได้เสียพิธีผีสางเข้ามารังควานแล้ว จึงทูลว่า พระทูลเกล้าเข้าบรรทมบนพระแท่นที่ซะเถอะ อย่าทำอย่างที่พระองค์ประสงค์เลย ดีไม่ดีจะถูกกล เวลานี้ก็เย็นแล้วผีมัคคนอง ขณะนี้ก็ยังสะเดาะพระเคราะห์อยู่ มัน อย่าให้พลาดพลั้งเสียหายได้ ให้อดพระทัยไว้ถึงวันพรุ่งนี้ทีเดียวนะ พระอภัยมณีก็ทรงพระสรวลแล้วก็บอกว่า นี่อะไรนะ มาคิดอิจฉาริษยาเรา ก็ศึกเหนือเสือใต้ที่ไหนเรา มีแต่ ยุพาลูกรักของเราคนเดียว พูดไปได้ไม่อับอาย ขายหน้าผู้หญิงเขาบ้าง ไปออกมาออกไปไม่ต้องมายุ่ง ถ้าขืนไม่ออกมาไปเดี๋ยวขัดใจกัน จะสะเดาะหรือไม่สะเดาะ มันก็ช่างเถอะ มันก็ไม่หายไปจากตัวฉันหรอก พรุ่งนี้ก็จะรู้เอง ว่าเคราะห์มันจะดีหรือร้าย เจ้าสามพราหมณ์เห็นว่าอาการไม่ดีซะแล้ว ถ้าขืนอยู่ก็อาจจะถูกลงทัณฑ์ง่ายๆ ก็พากันถอยไปหมด รวมทั้งเสนาข้าราชการด้วย พระอภัยมณีได้โอกาสก็เอื้อนเอ่ย อัฏฐสุนทร แล้วก็บอกว่า พระแม่ของเจ้าประชวรอย่างไรบอกพ่อมาสิลูก นางยุพาภกาก็เล่าให้ฟังว่า เมื่อเลิกทัพกลับไปวัง พวกไพร่พลก็รู้กันหมดว่าเป็นศึกรักไม่ใช่ศึกรบ ต่างก็พากันให้เนรเทศพระแม่เจ้าไปเสียจากเมือง สำหรับลูกนี้ เขาจะฆ่าพระแม่เจ้าก็มีแต่เศร้าโศกเสียพระทัยร้องไห้ เอาผ้าพันพระศอจะผูกคอตาย ลูกสองพี่น้องก็รีบไปแก้ แล้วก็ มานอนแน่นิ่งเหมือนสิ้นพระชนชีพ พอจนเที่ยงคืนฟื้นขึ้นมา เฝ้าแต่กันแสงกอดลูกไว้ กลับวังมาคราวนี้ เห็นจะไม่รอดแน่ ก็ต้องตัดใช้ให้ลูกเอาสบายมาถวายต่างหน้า พระอภัยมณีฟังว่าก็พระพักตร์สลด พระชลเนตรก็หลั่งไหลลงพร่างพราย อนิจจา แสนเสียดายนัก ใกล้จะได้การอยู่แล้ว แต่ถึงกระไรก็จะให้พ่อได้รักษาพยาบาล พ่อจะได้ ไม่น้อยใจเลย นี่มันขัดข้องกีดขวางอะไรไปซะทุกอย่าง จะหักหานรบ ให้พบน้องซะทีเดียวก็เกรงว่าจะไม่ทันการ นี่จะทำอย่างไรดี พ่อจึงจะได้พยาบาลมารดาของเจ้า นางยุพาภกาก็แกล้งทำเป็นร้องไห้ไปด้วย พลางก็ทูลว่า ไอ้การพบกันนั้นน่ะไม่ยาก ถ้าพระผ่านเกล้าจะละยศศักดิ์ซะหน่อย เอ๊ะ ลูกพูดเช่นนี้พ่อไม่เข้าใจ หมายความว่าอะไรเลยลูก เรื่องยศเรื่องศักดิ์มันไม่เป็นเรื่อง จะให้พ่อเนี่ยทำอย่างไรเอาทั้งนั้น ขอให้พ่อได้พบกับแม่เจ้า ขั้นชั่ว จะให้พ่อเนี่ยกลับไปเป็นกระยาจกเข็นใจ แล้วก็ไถไร่ไถนาพ่อก็เอา ลูกเมีย ก็จะไม่อะไรกับมันนักหนา บอกพ่อมันเถอะลูก ยุพาปกา นึกว่าช่วยให้พ่อได้ขึ้นสวรรค์เถอะ นางยุพาปกาดีใจนักที่อุบายสมใจนึก จึงทูลว่า ลูกจะช่วยทุกอย่าง ขอให้แต่พระผ่านเกล้า เป่าปีให้คนหลับ แล้วลูกจะอาสา พาไปถึงในวัง กรุงลังกาให้จงได้ พระอภัยมณีกำลังหลงละเมอ ได้ฟังดังนั้นก็ดีพระทัยนัก หวังใจอย่างเดียวว่า จะได้ชมนางละเวงวันลาให้สมใจ จึง หยิบขี้ผึ้งมาให้นางยุพาภกา กับเจ้าย่องตอดอุดหูไว้ แล้วก็มองดูดวงตะวันเห็นคล้อยๆจะลับ เหลี่ยม เมนไกลอยู่ลำไหลก็ยังหยิบปีขึ้นมาเป่า เสียงเจ้าแจ้วแว่วโหยโหยละห้อย โอ้หอมสร้อยสาวรสแป้งสดใส สาวคนมนทาสุมาลัย สักเมื่อไรสาวน้อยจะลอยมา แล้วเป่าเฮเรไรจับใจแจ้ว ข้ามลงแล้วเจ้าจะคอยละห้อยหา ระทวยหูหิวหวิววัน วับ จับวิญญา พวกลังกากองทัพต่างหลับไป อันพวกทหารลังกานั้น แม้รู้อยู่แต่วันนั้นหารู้ทันไม่ เพราะพอพระอภัยมณีเป่าปีเท่านั้น ก็ม้อยหลับกันไปหมดทั้งกองทัพ นางยุพาปกาดีใจยิ่งนัก จึงเชิญให้พระอภัยมณีแต่งองค์ทรงเครื่อง แล้วขึ้นม้า ให้ย่องตอดคอยระวังคุมหลัง ทุกสิ่งทุกอย่าง ก็สงบเงียบราวกับป่าช้า ฝ่ายนางละเวงวันลาพอได้ยินเสียงปี่ก็กลัวหลับ จึงเรียกเหล่าสาวใช้ ออกจากตำหนัก ที่ประทับขึ้นรถ สุราลีวัน ตีม้าให้วิ่งออกไปทางหลังเขาเจ้าประจัน พอรถไปตามทาง ระหว่างหิน นางยุพาภกา ก็พาพระอภัยมณีมาถึง ไม่เห็นนางละเวงวันลาก็รีบพาพระอภัยมณีตามไป แต่เห็นว่าการจะไปทั้งเครื่องทรงกษัตริย์แห่งกรุงผลึกอย่างนั้นไม่ได้แน่ จึงทูลว่า ขอให้เปลื้องเครื่องต้นเครื่องทรงออกซะ แล้วก็แต่งองค์ ปลอมเป็นสาวใช้สาวสีนั่งท้ายรถไป ช่วยบดยาไปจึงจะไปได้ พระอภัยมณีก็ไม่ขัดข้อง เอาเครื่องทรงของลูกสาวเจ้าลังกามาแต่ง แล้วก็ขึ้นม้าตามไป นางยุพาภกาก็พาพระอภัยมณี ลัดตัดมา พอดีมาทันรถ ก็เลยเรียก นางสุราลีวันให้หยุด แล้วก็เชิญพระอภัยมณีนั่งท้ายรถ แล้วก็ควบรถต่อไป ฝ่ายนางลำพาสรี ได้เครื่องทรงของพระอภัยมณีมาแล้ว ก็พาไอ้ย่องตอดไปทับอีกครั้งหนึ่ง พอเห็นชายคนหนึ่งรูปร่างหน้าตาคล้ายพระอภัยมณี ก็ให้ไอ้ย่องตอดไปหักคอทั้งกำลังหลับ แล้วก็เอาศพมาทับ เอาเครื่องต้นเครื่องทรงของพระอภัยมณีเนี่ยแต่งตัวให้ แล้วก็ตัดคอ เสียบขึ้นกำแพงร้องประกาศก้อง สังฆราชหนีไปซะ จนป่านนี้ ยังไม่เห็นทำอะไร ถ้าอย่างนี้ก็จะต้องถูกตัดคอตามโทษ ที่ได้สัญญาไว้ สังฆราชบาทหลวงถูกปีเล่นงานเอาหลับไป พอได้ยินเสียงนางลำพาสลีร้องตะโกนขู่ก็ตกใจทะลึ่งลุกขึ้น ควักขี้ตารู้สึกอับอายขายหน้านางลำพาสลีจนแทบจะแทรกแผ่นดินหนี ร้องตะโกนแก้เก้อว่า ไหนล่ะศพพระอภัยมณี เอามาให้กูดูสิวะ กูจะได้ ออกไปคลอกทหาร นางลำพาสลีก็ชี้ให้ดู พอสังฆราชบาทหลวง เห็นเข้าอย่างนั้นก็มั่นใจว่าเป็นศพพระอภัยมณีแน่ ก็จึงรีบขึ้นมาตีกองร้องประกาศแต่บรรดาไพร่พลเหล่านั้นหลับไปหมดแล้ว ก็จะปลุกขึ้นมาได้ก็เล่นเอาทุลักทุเล พอ สี่ตื่นขึ้นมากันครบถ้วนก็ถือชุดมา จะจุดไฟ พอมาถึงค่ายกองทัพผลึกก็หลับไหลกันอยู่ ไพร่พลกรุงลังกาก็จุดไฟเผาทันที ไพร่พลกรุงผลึกพอเห็นแสงไฟลุกโพลงก็ตื่นตกใจ พากันจับอาวุธลุกขึ้นพอเห็นไพร่พลกรุงลังกาว่าไฟมาข้องั้นก็โดดเข้าใส่ทันที ศรีสุวรรณก็ถือกระบอง สามเจ้าพราหมณ์ก็ถือดาบ สินสมุทรคว้าขวาน หนุนไพร่พลเข้าสู้อย่างยิบตา ทหารลังกานึกไม่ถึง ก็พากันวิ่งเตลิดเปิดเปิง ด่านแตกกระจัดกระจายไปไม่เป็นสัม เมื่อไพร่พลลังกาแตกไปหมดแล้วศรีสุวรรณก็สำรวจไพร่พลสกลไกร ไม่เห็นองค์พระอภัยมณีก็ตกใจตื่นเต้นกันทั้งหมด ศรีสุวรรณก็กันแสงให้ สินสมุทรกลิ้งเกลือก เสือกสกลแทบจะสิ้นชีวิต ศรีสุวรรณนั้นกั้นสะอื้นไว้แล้ว ก็หันไป ทางเจ้าสามพราหมณ์แล้วก็บอกว่า ลองพิจารณาดูทีซิว่าจะเป็นตายร้ายดีอย่างไร เจ้าสามพราหมณ์ก็พิจารณาดูอยู่ครู่หนึ่งแล้วก็ทูลว่า ไม่ถึงแก่ชีวิตหรอกท่าน แต่ถ้าว่าเสียยศเสียศักดิ์ เพราะมีผู้หญิงมาช่วยไว้ ไอ้ข้างต้นร้ายข้างปลายดี จะเพิ่มพูนพิญโยต่อไป พอได้ยินคำทำนาย ศรีสุวรรณก็มองเห็นทะลุปูโปร่งนี่ตรัสว่า อันพระพี่นี้แต่เก่าก่อนไม่เคยเป็นอย่างนี้เลย แม้แต่พวกห้ามแหน ก็ถือเสมือนเพื่อนเล่น สวยยังกับนางฟ้ายังไม่อยากจะตอแย แต่ครั้งนี้มันช่างกระไร อีฝรั่งมันช่างล่อ เอามดเอาหมอมาทำซะเปิดเปิงไปหมดเหมือนกับนกเข้าไปในพเนียด น่าสงสารเหลือเกิน รักผู้หญิงคราวใดมีแต่ทุกข์ ประหลาดในวาสนาแท้ๆ เรื่องผู้หญิงเมืองลังกานั้นใครๆก็พากันสั่นหัว ไอ้ เราก็ หลงเลยเข้าไปสู่ดงรักแท้ๆ ถึงรู้แสนรู้ หลงผู้หญิง เข้าสิงสู่แล้วก็สิ้นรู้เหมือนกับศรรักเข้าปักที่อก ไอ้เรื่องลบศึกเนี่ยมันเรื่องเล็ก แต่เรื่องลบรักเนี่ยมันเรื่องใหญ่เหลือเกิน นี่ดีนะ อียุพาภากากับอีสุราลีวันมันก็จะต้องพาไปแน่ ทำอย่างไรเนาะเราถึงจะรู้ว่าเป็นหรือตาย สินสมุทรเป็นคนมุทุลุจึงร้องตะโกนออกมาว่าคราวนี้แหละ เมืองลังกาจะต้องชิบหาย กูจะหักด่านผ่านเมืองลังกา ฆ่าทั้งผู้หญิงผู้ชายไม่ให้เหลือเท่ากับเม็ดฝ้ายทีเดียว เบาๆหลานรักของอาศรีสุวรรณห้าม เวลานี้เรายังไม่แจ้งว่าพระบิดาของเจ้า จะเป็นตายร้ายดีอย่างไร หากทำเช่นนั้นพระบิดาอาจจะเป็นอันตรายก็ได้ เพราะฉะนั้นจะต้องพิจารณาดูให้ดี เราจะต้องแก้ไข ไพร่นายทั้งหลาย ใครมีฝีมืออาสาไปสืบดูรู้ความ ได้ยังไงบ้าง บ่าวของสินสมุทรคนหนึ่งเป็นพลทมิฬ ชื่อว่า กลมุต ปัญจุเรศ เดิมทีเดียวก็เป็นแขกจาม มันติดตามสินสมุทรมาตั้งแต่ครั้งไอ้โจรสุหลังตาย ตรงเข้าไปรับอาสาแล้วมันก็ทูลว่า อันตัวข้าพเจ้าเนี่ย มีฝีมือในทางย่องเบา ตีนเบาอย่างกับตีนแมว ถึงแม้ว่าประตูมันจะใส่เหล็กใส่กุญแจอย่างไร ก็สามารถจะไขเอาไปได้ ทั้งที่รู้ว่าอุบาย แล้วก็ มีเหลี่ยม ยังไงอีก ข้าพเจ้ารับรองว่าถ้าพบองค์จอมทัพ ก็จะสามารถพาเอาตัวมาได้ และมีไพร่อีกคนหนึ่งชื่อมงคล เป็นชาวเมืองลมจักรก็ทูลว่า ข้ามีวิชาอยู่อย่างหนึ่ง คือเห่าได้เหมือนหมา ขอให้ข้าไปด้วย จะได้ช่วยเขาไล่ หาทางเข้าวังในได้คล่องๆ หากเห่าเหมือนหมาไม่ไล่ก็จะร้องเหมือนแมว อีกคนนึงก็ขันอาสา บอกว่า ขันได้เหมือนไก่ แล้วก็รับอาสาไปด้วย ศรีสุวรรณเห็นเช่นนั้น ก็ดีพระทัยนักจึงตรัสว่าเอ้าได้การเลยเว้ย ทั้งหมาทั้งแมว ทั้งย่องเบา เอ้า ถ้าอย่างนั้นพี่พราหมณ์ดำเนินการเลย เจ้าพราหมณ์สามคน ก็ผูกกลว่าวกล ให้สามไพร่ แต่งกายคล้ายฝรั่ง และเจ้าสามคนต้องไปนั่งรอกแล้วก็กว้านมันขึ้นไป พอพ้นเขาก็ค่อยหย่อนข้ามเข้าไปในวังได้อย่างง่ายดายทั้งสามคน ไอ้ตัวย่องเบาเดินหน้า ไอ้เจ้าหมาเจ้าไก่ก็ตามหลัง เที่ยวย่องฟังความอยู่ ฝ่ายนางละเวงวันลานั้นนั่งมาบนรถ ทำเป็นไม่เห็นพระอภัยมณี แต่คิดไปแล้วก็ใจคอไม่สู้ดี น่าสงสารอยู่ครามครั้น ครั้นเห็นว่าจะรักผู้หญิงมันถึงกับจะต้องแปลงตัวเป็นสาวใช้สาวสีตามมาอย่างนี้ สุดที่จะฆ่าฟันเธอได้ รูปก็ดีปี่ก็เป่าเก่ง แล้วก็ช่างฉอนเลาะหาไหนจับไม่ได้ ถ้ากระไรก็เชิญมาประทับบนบัลลังก์แล้วคอยจัดบุหรี่และพระศรีถวาย หมอบเมียงเคียงข้างแล้วก็ให้บรรทม มันก็น่าจะเป็นสุขไม่ใช่น้อย คิดไปก็อดเพลิดเพลินในอารมณ์ไม่ได้ ก็เกรงว่าสุราลีวันลูกน้อยจะจับได้ จึงแกล้งหันไปถามลูกแม่ มาถึงไหนแล้วจ๊ะเนี่ย ยังไม่ทราบเพคะ ขอให้พระจันทร์ส่องแสงอีกสักหน่อย ก็คงจะทราบเพคะ ทางฝ่ายพระอภัยมณีก็นั่งรออยู่แต่ผู้เดียว มองไปเห็นแต่นางละเวงไวๆ จนกระทั่งพระจันทร์กระจ่างสว่างแจ้งจึงเห็นได้ชัด พอเห็นเข้าเท่านั้นพระอภัยก็ทานขึ้นมาโอ้โหแม่เอ๋ยดูสิ นั่งอยู่ในรถนี่เองดูเปล่งปลั่งไปทั้งองค์ ดูเสื้อที่หุ้มทรวง ดูปรางที่เปล่งปลั่ง มันก็เกือบจะทำให้พระอภัยมณีนี่ขาดพระทัยตายใช่ให้ได้ นางสุราลีวันขับ มาแน่วเชียยังไม่ได้หยุดยั้ง ยิ่งดึกน้ำค้างตกก็ทำให้ เยือกเย็น เสียงกวางและเสียงจักจั่นเลไลก็กรีดเสียงร้อง พระอภัยมณีก็ละเมอเพ้อไปว่า นอน อยู่แนบน้อง เอื้อมพระหัตถ์ขยับไปรับขวัญ ก็ไปถูกเอาฝาเข้า หมดทางก็เลยค่อยๆย่องเข้าไปหานางสุราลีวันที่กำลังขับรถอยู่ จำพ่อไม่ได้เลยลูก ใคร ให้ต่ายมาทำไมข้างหน้ารถนี่ฮะ ให้อยู่หลังรถ นางสุราลีวันรู้แล้วก็แกล้งทัก ดีไม่ดี ประเดี๋ยวตกรถไปเหยียบเอาแก้วก้าวมังกรเข้าขาหัก เอา พ่อยังไงล่ะลูก เอ๊ะแปลกแท้ๆ แปลกเหมือนกัน พ่อเอาทีเดียวเลยเนี่ย เมื่อกี้พ่อได้ยินเสียงแม่จะกรีดร้อง